เอาอีกแล้ว ผิดเพี้ยนไปอีกแล้ว พระอนาคามีกลับมาเกิด ถ้าอยากเกิด อุ๊ย ก็ หลวงตาสินทรัพย์ เขาบอกจะด่าจะว่าอะไรเขาก็ไม่เป็นไรเขาไม่เคยโต้เถียงใคร แต่แบบ เอาพระพุทธศาสนามาบิดเบือนอย่างนี้ไม่ยอมต้องออกมาแถลงการ <laughs> เดี๋ยวลองไปฟังหลวงตาคุยกันนะ <laughs> เอาอีกแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาเห็นไหมเพียบนั่งฟังกันเดี๋ยวมาฟังหลวงตาของแท้
ศาสนาพุทธของพวกเราเนาะ โดยเฉพาะประเด็นเมื่อคืนนี้ที่ว่าพระอนาคามีกลับมาเกิดพระอรหันต์กลับมาเกิด หลวงตาก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ เขาด่าหลวงตาหลวงตาไม่ตอบโต้ ไม่พูดนะ ด่าไปเถอะเรื่องด่าเป็นเรื่องธรรมดา ด่าเป็นเรื่องของความเห็น ไม่ใช่ประเด็นใหญ่แต่การ จาบจ้วงสอนผิดนี่ มันต้องพูดกันเนาะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าโยมไม่ว่าพระที่ด่าหลวงตา ตลอดเวลา10 ปีมาเนาะ หลวงตาไม่ตอบโต้นะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ด่า แต่ ถ้าเรื่องศาสนาเรื่องพระธรรมคำสอนที่บิดเบือน เนาะหลวงตาก็เลยต้องมาชี้แจง มาบอกว่า ย่อมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ คนที่ยังไม่ได้ปฏิบัติเข้าถึงอริยะหรือพูดถึง ภูมิของพระอริยะนะ เขาก็จะบอกว่า ทำไมพระพุทธเจ้าสอน ถ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เป็น พระพุทธเจ้า จะสอนคนให้เป็นพระอริยะได้อย่างไรนะ ก็เพราะท่านเป็นพระอรหันต์นี่แหละตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง จนลึกซึ้งเข้าไปถึงความสิ้นแห่งอาสวะ ท่านก็เลยสอน คนให้เป็นพระอริยะได้เนาะ เพราะฉะนั้นประการนี้ ไม่เถียงนะ ไม่ว่า แต่ ประเด็นที่ว่าพระอนาคามีกลับมาเกิดเนี่ยนะ อันนี้ไม่เป็นความจริงเนาะฟันธงเลยเนาะอนาคามีแปลว่าไม่กลับมานะ เป็นผู้ไม่กลับมา ผู้สิ้นแห่งราคะ ย่อมไม่เกิดเป็นสัตว์อีก จะเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้เด็ดขาด นะ ถ้าเข้าถึงอนาคามีผล ในยังไม่ตายเนี่ย ผู้เป็นอนาคามีจะรู้เลย ว่า คำว่าสัตว์หรือคล้องท่านเป็นผู้ไม่คล้องในอารมณ์ของการเกิดแล้วของสัตว์แล้ว ท่านพ้นออกจากความเป็นสัตว์แล้วพ้นออกจากการคล้องเรื่องกามราคะแล้ว ไม่มีทางที่จะจุติเป็นสัตว์ นะหรือเป็นมนุษย์ได้เนาะยิ่งถึงขั้นอรหัตผลแล้วเนาะไม่ต้องพูดถึงนะ ยิ่งเป็นผู้ไม่กลับมายิ่งไม่หวนเพราะท่านทำลายเชื้อแห่งการเกิดหมดสิ้นแล้ว นะหมดยางแล้ว นะ นี่แหละคือประเด็นเนาะ มีคำถามอะไรเนาะ
ครับคุณทรงศักดิ์ก็ถามว่าถ้าอย่างพระที่สอนผิดเพี้ยนเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นครับหลวงตา
พูดถึงเรื่องกรรม ไม่ต้องไปพูดถึงเลย พูดถึงเรื่องกรรมหลวงตาไม่อยากพูดเรื่องกรรมอย่างไรผลของตัวนี้ได้รับแน่นอนและลูกศิษย์ลูกหานั่นแหละเป็นผู้รับผลกระทบอย่างยาวนานเลยแหละเนาะ เพราะว่า พาบริวารตัวเอง ลงไปสู่อบายคือความเสื่อมเนาะ เป็นมิจฉาทิฏฐิเนาะ
ฉันเยอะหรือยังไงก็ไม่รู้ พระอนาคามีกลับมาเกิด ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ เขาว่ามาบอกว่า บิดเบียนพระศาสนาบิดเบือน แต่ก็ ทนายเอ่ย ทนายสุดยอดอยู่คนเนาะ ไม่รู้เรื่องซะแล้ว <laughs> แล้วก็กรมพระพุทธศาสนาเขาว่าเตรียมอยู่นะตอนนี้เนาะหรือเล่นไปแล้วก็ไม่รู้